ใต้มหาสมุทรที่เย็นเยือกและมืดมิด มีสิ่งหนึ่งกำลังเคลื่อนที่อย่างเงียบงัน ไร้เสียง ไร้เงา และไร้เทียมทาน มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำธรรมดาแต่มันคือสุดยอดแห่งวิศวกรรมทางการทหารของรัสเซีย นี่คือ Borei-Class หรือที่รู้จักในชื่อโครงการ 955 เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีล้ำยุคความเงียบระดับสุดยอดและพลังงานนิวเคลียร์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ Borei-Class คือสุดยอดเรือดำน้ำที่ออกแบบมาเพื่อเป็นหัวใจของระบบป้องปรามนิวเคลียร์ของรัสเซียในศตวรรษที่ 21 ย้อนกลับไปปลายยุค 90 หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เศรษฐกิจของรัสเซียตกต่ำและโครงการทหารหลายอย่างถูกชะลอหรือยกเลิก แต่ท่ามกลางความเงียบนี้โครงการโบเรได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เรือดำน้ำรุ่นเก่าอย่างทยูนและเดลต้าไอวีคลาส เรือดำน้ำลำแรกของชั้นนี้คือยูริโดกอรุคีถูกวางกระดูกหมูในปี 1996 แต่เนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณและโครงสร้างทางการเมือง กว่าจะปล่อยลงน้ำได้ก็ปาเข้าไปปี 2008 และถูกนำเข้าประจำการจริงในปี 2013 Borei-Class มีขนาดมหึมาความยาวประมาณ 170 เมตร หรือเท่ากับสนามฟุตบอล 2 สนามวางต่อกันขณะจมอยู่ใต้น้ำมันมีระวางขับน้ำถึง 24,000 ตันเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลเลยทีเดียว แต่ขนาดใหญ่ไม่ได้แปลว่าเสียงดัง เพราะ Borei-Class ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบปั๊มเจ็ตซึ่งทันสมัยและเงียบมากช่วยลดสัญญาณเสียงจนแทบไม่สามารถตรวจจับได้แม้แต่โดยโซน่าของ NATO ด้านอาวุธนั้น Borei-Class บรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์แบบข้ามทวีปรุ่น RSM 56 Bulava ได้ถึง 16 ลูก และแต่ละลูกสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ 6-10 หัวที่สามารถโจมตีเป้าหมายแยกกันได้ ซึ่งหมายความว่าแค่เรือลำเดียวก็สามารถล้างบางทั้งทวีปได้ถ้ามีความจำเป็น ขีปนาวุธ Bulava เองก็เป็นผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรัสเซีย ด้วยระยะยิงกว่า 9,000 กิโลเมตร และสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงถึงแมท 24 ในระยะสุดท้ายมันถูกออกแบบมาเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูและโจมตีด้วยความแม่นยำสูง จุดเด่นอีกประการคือการใช้เทคนิคการสร้างแบบ modular ซึ่งหมายความว่าเรือถูกผลิตเป็นชิ้นส่วนแล้วประกอบเข้าด้วยกันทำให้กระบวนการผลิตเร็วขึ้นและการซ่อมบำรุงหรืออัปเกรดในอนาคตง่ายขึ้นมาก ภายในตัวเรือยังมีเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ทำให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลย ขีดจำกัดเดียวคือเสบียงอาหารและสุขภาพของลูกเรือ Borei-Class ยังถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกกับรุ่นโบเรเอหรือ Project 955A ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงหลายด้าน เช่นความเงียบที่เพิ่มขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยโครงสร้างตัวเรือที่ลู่ลมและพื้นที่ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมากขึ้น เรือในรุ่นโบเรเอที่มีชื่อเสียงเช่นเนียสวลาดิเมียร์และเนียสโอเล็กได้กลายเป็นหัวหอกของกองเรือดำน้ำยุทธศาสตร์รัสเซีย และรัฐบาลรัสเซียยังวางแผนจะสร้างเรือดำน้ำชั้นโบเรรวมมากกว่า 10 ลำในอนาคตอันใกล้ แต่ Borei-Class ไม่ได้มีดีแค่ยิงนิวเคลียร์เพราะมันยังติดตั้งตอร์ปิโดและระบบป้องกันตัวแบบหลากหลายทำให้ไม่ใช่แค่เป้าหมายเคลื่อนที่เฉยๆแต่เป็นนักล่าที่น่ากลัวในตัวมันเอง ระบบโซน่าที่ล้ำสมัยช่วยให้สามารถตรวจจับเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมและสื่อสารแบบเครือข่ายทำให้สามารถประสานงานกับกองทัพอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ ชีวิตบนเรือก็ได้รับการปรับปรุง แม้จะไม่หรูหราเหมือนเรือสำราญ แต่มีห้องนอนที่เงียบกว่าห้องออกกำลังกายขนาดเล็กและระบบกรองอากาศที่ดีขึ้นเพื่อให้ลูกเรือประมาณ 130 คนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดภารกิจยาวนาน จุดประสงค์หลักของ Borei-Class ไม่ใช่เพื่อรบอย่างเปิดเผยแต่เพื่อป้องปราม หรือ deterrent นั่นเองนี่คืออาวุธสำรองไว้ในกรณีที่เกิดสงครามนิวเคลียร์ระดับโลก หากรัสเซียถูกโจมตีจนระบบอาวุธภาคพื้นดินล่มสลาย Borei-Class จะยังสามารถโต้กลับได้ทันทีจากใต้ทะเลลึก แม้ในยามสงบ Borei-Class ก็ยังมีบทบาทสำคัญโดยมักถูกส่งออกลาดตระเวนในมหาสมุทรแปซิฟิกและอาร์กติก เพื่อแสดงแสนยานุภาพและเตือนประเทศอื่นว่า รัสเซียยังพร้อมเสมอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า NATO โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาจับตาดู Borei-Class อย่างใกล้ชิดมีการฝึกต่อต้านเรือดำน้ำอย่างต่อเนื่อง ภารกิจติดตามจากดาวเทียมการแข่งขันใต้น้ำที่ไม่เคยหยุด และอนาคตยังไม่หยุดเพียงแค่นี้เพราะรัสเซียเริ่มวางแผนพัฒนาโปรเจกต์ 955B ซึ่งจะเป็นรุ่นถัดไปที่เงียบกว่า อัตโนมัติมากขึ้น และมีเทคโนโลยีล้ำหน้าเพื่อต่อกรกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในยุคใหม่ สุดท้ายนี้ Borei-Class ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานแต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้มีใครกล้าเริ่มต้นสงคราม ขอบคุณที่อยู่กับ Auto Kingdom วันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พวกเราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรสุดล้ำจากทั่วโลก ทั้งบนบกใต้น้ำและกลางอากาศ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเทคโนโลยีที่คุณต้องไม่พลาด